สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวครูแมวน้องกำปั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาในเมนูแกงป่าหมูมะเขือนะคะ หน้าตาน่าทานไหม เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีมะเขือนะคะ แล้วก็ หมู เราใช้เป็น เนื้อล้วนเลยนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ มีพริกจินดาแดงซอย แล้วก็มีใบกะเพรา วิธีทำนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ เราจะใช้น้ำ ใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาเครื่องแกงนะคะลงไปเลย เครื่องแกงไปละลายกับน้ำเลยนะคะ เครื่องแกงกับ กะปินะคะ เราก็จะยีให้เขาแตกตัวเลย เครื่องแกงของเราก็มันมีความเผ็ดมากนะคะ จำนวนปริมาณการใส่ก็ดูจาก ความเผ็ดเลยนะคะ เราจะใส่มากแค่ไหนนะคะ เครื่องแกงของเรา อันนี้ก็แซ่บมากนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงอันนี้เขาเป็นเครื่องแกงพริกสดนะคะ จะมีความเผ็ดมาก พอเขาเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หมูลงไป หมูเราก็เป็น เนื้อล้วนเลยนะคะ จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดให้หมูสุกเลย เราจะแกงแบบน้ำคลุกคลิกนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ พอ หมูเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป แต่ว่าไม่มากนะคะ เราจะทำเป็นแบบน้ำคลุกคลิก พอหมูสุกได้ที่นะคะ เราก็จะเติมน้ำ แล้วเราก็จะเอามะเขือใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะกดๆให้เขาจมน้ำ เขาจะได้ไม่ดำนะคะ กดๆลงไปให้เขาจมน้ำ แล้วก็รอให้เขาเดือดขึ้นมานะคะ เราก็จะปรุงนะคะ ใส่ น้ำปลา แล้วก็ ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราจะ อบเขาไว้นะคะ ให้เขานิ่ม ให้มะเขือนิ่มสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่พอเขาเดือดพล่านแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราจะไม่ให้เขานิ่มมากนะคะ แล้วเราก็จะมาชิมรสดู ก็รสชาติก็เผ็ดร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมพริกแดงจินดาที่เราซอยเอาไว้นะคะ แล้วก็ใบ กระเพรานะคะ อันเนี้ยถ้าใครมีใบยี่หร่านะยิ่งดีเลยนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อน อันนี้ไม่มีใบยี่หร่าก็ใบกะเพรานี่แหละค่ะ ใส่เยอะๆก็ยิ่งมีความเผ็ดร้อนนะคะ หอมมากด้วยนะคะทุกคน เราก็รอให้เขาเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัก เสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวครูแมวน้องกำปั้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ